ไปร่วมงานวันเกิดดีกว่ามาพวกคุณเคยไปงานวันเกิดเพื่อนที่อยู่แบบตามต่างจังหวัดที่ไม่ใช่พื้นที่ที่เราคุ้นเคยไหม
อืม
ไปไกลๆหน่อยอ่ะ
คนเมือง
เออ
อุ้ยตายแล้ว <laughs> คนเมือง
<chuckles>
หน้าบ้านนอกเลย
มีแต่จัดเองอยู่บ้านอะไม่เคย
เหรอฮะ
เออแล้วเวลาที่อ่ะถ้าจัดเองอยู่บ้านอย่างนี้เวลาเพื่อนมาแล้วเวลาเพื่อนกลับไม่ไหวทำไง
ไป อืม ก็ให้นอนอยู่บ้าน
นั่นแหละคล้ายกันกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เลยค่ะเขาไป
นอนเลย
เออ
ร่วมงานวันเกิดคุณผู้ชมแล้วเขาก็เปิดห้องนอนปรากฏว่าในระหว่างที่โอ้โห enjoy วันเกิดเต็มที่เลยแล้วก็นอนหลับอยู่นั้นหนุ่มคนนี้จู่ๆลุกออกมาจากห้องแล้วเดินไกลไปเป็นกิโลพร้อมกับบอกว่ามีผู้ชายเดินมาส่งค่ะ เฮ้ยไปไหนอะ
อืม
ดูดิคุณรองเท้าเพื่อนถอดอยู่หน้าห้องเต็มเลยแต่พ่อหนุ่มคนนี้อันนี้กางเกงในปะ
เออ
กางเกงในชายปะ
เหมือนบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์เลย
เออกางเกงในแบบ
โอ้ เออเต็มตัวใช่ไหมโอ
แบบขายาวอืม
อ๋อ
้ใส่มาแค่ตัวเดียวแล้วก็เดินลงบันไดออกจากอาคารน่าจะเป็นพวกแบบรีสอร์ทที่ให้นอนพักค้างคืนได้อะค่ะแล้วก็หายออกไปเลยคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าคุณขวัญ
ครับ
อายุสามสิบเอ็ดปี
เออ
ก็ไม่ได้เบญจเพสนะ
ไม่นะ
เออ
เออคุณขวัญเนี่ยเขาหายเลยกลายเป็นว่าหายออกไปเพื่อนบอกเฮ้ยขวัญหายขวัญหายขวัญหายของแท้เลยจริงๆอ่ะคุณผู้ชมใส่กางเกงในตัวเดียวเดินออกจากห้องลงบันไดห้องพักแล้วก็ไปที่จุดตรงนี้คือโรงเก็บจักรยานไปทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีใครเลยตอนกลางคืนแล้วเขาก็ไปเดินวนๆตรงนั้นนะแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินออกมาด้านบนค่ะแล้วก็เดินไปตามถนนที่ทั้งสองฝั่งด้านหน้าเต็มไปด้วยป่าเพราะว่านี่มันคือซอยที่เข้ามาจากถนนใหญ่อีกทีนะคะพอคุณขวัญเดินไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมเราจะเห็นภาพในกล้องว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่เขาเหมือนรู้สึกเขาตกใจแล้วเขารู้สึกตัวแต่มองไปรอบตัวอันนั้นมันคือป่าหมดเลยอ่ะเขาก็ยืนงงอยู่แป๊บหนึ่งว่าเฮ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะสักพักหนึ่งตัวคุณขวัญเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะอันนี้เราทำภาพจำลองขึ้นมานะคุณผู้ชมเพื่อประกอบกับสิ่งที่คุณขวัญให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเราไว้เดินไปเจอผู้ชายคนหนึ่งถามว่า
อืม อืม
เฮ้ย
จะไปไหนอ่ะเดี๋ยวพาไป
อ้าว
แล้วเป็นผู้ชายที่แบบผมหยิกๆอ่ะคือตัวใหญ่ๆผมหยิกๆคือรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำเลยอ่ะ
เออ
พอมาคุยกันแบบนั้นปั๊บก็เลยบอกว่าเหมือนเขาจะเดินกลับออกไปเออเขาจะเดินออกไปข้างนอกผู้ชายคนนี้ก็เลยอาสาเดินมาส่งค่ะแล้วก็เดินมาถึงปากประตูซุ้มวัด วัดนี้คือวัดบางกอบัวนะคะ แล้วเขาไม่ยอมเดินออกจากประตูวัดเลยคุณผู้ชม
อืม
เขาบอกกับคุณขวัญว่าเขาส่งได้แค่นี้ มาส่งได้แค่นี้จริงๆเดินออกจากประตูวัดนี้ไปแล้วจะไปเจอร้านค้านะคุณขวัญก็เลยงงว่าอะไรวะพี่พี่เดินมาส่งผมตั้งไกลพอมาถึงหน้าประตูวัดแล้วพี่จะทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอก็เลยเดินผ่านมาห้าก้าวหลังจากนั้นหันหลังกลับไปอีกทีอ้าว หายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมหาผู้ชายคนที่เดินมาส่งรูปร่างใหญ่ๆผิวคล้ำๆคนนั้นน่ะไม่เจอแล้วคุณขวัญเขาก็เลยเดินไปที่ร้านขายข้าวนึ่งไปเจอร้านก็เลยคุยกับแม่ค้าว่า คือผมมาไม่รู้ว่าผมมาที่นี่ได้ยังไงคือผมมางานวันเกิดเพื่อนนะบอกแม่ค้านะคะ
อืม
แล้วก็เนี่ยมีคนเดินมาส่งผมที่หน้าวัดแล้วก็บอกว่าเดินออกไปอีกนิดนึงเดี๋ยวจะเจอร้านค้าเนี่ยผมก็มาเจอแม่ค้าร้านข้าวนึ่งจริงๆที่นี่มันที่ไหนเหรอครับแล้วผมเนี่ยต้องเดินกลับไปที่พักเนี่ยต้องทำยังไง แม่ค้าตกใจเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดที่คุณขวัญเดินจากมามันคือร้านครัวลุงอูในตำบลบางกระเจ้าถ้าเทียบกับจุดที่มันเป็นที่พักของเขาอะสามกิโล ห่างออกมาสามกิโลคนเดินเท้าอ่ะคุณใส่กางเกงในตัวเดียวเดินมามันจะตุปัดตุเป๋อะไรมาได้จนถึงสามกิโลกว่าจะมามีสตินะคะจนตอนท้ายเพื่อนที่ตื่นมาหากันไม่เจอก็เลยพากันออกตามหาคุณขวัญค่ะนี่ต้องแจ้งตำรวจมาเลยอ่ะคุณผู้ชมนอนนอนกันอยู่เพื่อนหายไปคนหนึ่ง
อืม
เพื่อนรุ่นพี่ชื่อว่าคุณทรงศักดิ์ค่ะบอกว่าไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นขวัญใส่กางเกงในตัวเดียวเดินออกไปตอนนั้นก็คิดว่ากลัวเรื่องไม่ดีมันจะเกิดขึ้นน่ะก็เลยไปดูที่พักข้างๆอุ๊ย ข้างๆมันเป็นที่พักร้างนี่ แล้วขวัญไปไหนเนี่ยพยายามเข้าไปหาด้านไหนก็ไม่เจอขับรถวนหาสามชั่วโมงก็ยังไม่เจอสุดท้ายพี่ทรงศักดิ์บอกว่า
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงลองใช้วิธีแบบโบราณดูหน่อยตามความเชื่อพอหาตัวเพื่อนไม่เจอพี่เขาก็เลยตัดสินใจจุดธูปหลังจากนั้นพออธิษฐานว่าขอให้เจอเพื่อนปักธูปไปปั๊บ
อืม
เจอขวัญเลยค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ?
ทีเนี้ยมันวิ่งออกมาทางเนี้ยแล้วหายไปเลยพี่คือหายผมก็ไปขับตามไปนู่นนะพี่ประมาณโลกว่า
อืม อืม
ก็ไล่ตามข้างทางไล่ดูตามสะพานปูนอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ไม่ไม่เจอนะพี่
อ่า อ่า
จนแบบ ท้อกันแล้วแล้วก็มาจุดธูปศาลตรงเนี้ยพี่
อืม อืม
จุดธูปศาลตรงนี้แล้วก็บอกให้น้องเจ้าของวันเกิดพี่ ที่เป็นคนเจ้าของวันเกิดบอกว่ามึงจุดธูปแล้วก็ขอเขาเลยว่าให้เจอเพื่อน
อืม
แล้ว ให้เจอเพื่อนแล้วจะบนอะไรก็บนเขาไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ผมปักธูปไป ประมาณ นาทีสองนาทีเองพี่แล้วพวกพี่ก็ขับพามันเข้ามา
อืม อืม
แปลกไหมล่ะ
แปลก
ขับรถตามหาวนกันมา สามสี่ ชั่วโมงไม่เจอพอไหว้จุดธูปสาธุขอให้เจอปักปุ๊บลงไปไม่เกินสองนาทีเจอเลยค่ะ
เจอ
อืม
ในขณะที่แม่ค้าร้านขายข้าวนึ่งบอกว่าตอนคุณขวัญเดินมาขวัญเอ้ยขวัญมาน่ะเขาบอกว่ามีผู้ชายเดินมาส่งผมนะแต่แม่ค้าบอกว่าไม่เห็นจะมีใครเลย
เออมีเดินมากับผู้ชายเขาบอกว่าอยู่ๆอ่ะเขาก็ตื่นขึ้นมานอนอยู่ริมถนน ริมถนนที่ใดที่หนึ่งนี่แหละมองเขาบอกตื่นขึ้นมามีแต่ป่า มองไปมีแต่ป่าแล้วก็มืด
อืม
แล้วทีนี้ก็ลุกขึ้นมามองซ้ายมองขวาก็มีผู้ชายคนนึงอ่ะมาถามเขาบอกมึงเดินตามกูมาเดี๋ยวกูไปส่งไปทางเดียวกัน
รูปผู้ชายคนนั้นรูปร่างเป็นยังไงที่น้องเล่าให้ฟัง
เออ เขาบอกตัวใหญ่ๆดำๆผมฟูๆ
อืม
อ่าแล้วก็พากันเดินออกมาแล้วเดินมาสุดจนถึงเอ่อซุ้มวัดบางกระบัวพอน้องบอกว่าเงยไปเห็นเขียนว่าวัดบางกระบัวแล้วผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเออกูส่งมึงได้แค่นี้นะกูออกไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวมึงเดินต่อไปข้างหน้าจะมีร้านค้า
อืม
แล้วเขาก็พอเขาเดินออกมาเขาก็เออ มาเจอหนู
โอ้โหคุณแปลกมากนะคะคือต้องถามว่าปาร์ตี้กันหนักเบอร์ไหนอะทำไมอยู่ถึงได้ลุกขึ้นมากลางดึกพร้อมกางเกงในตัวเดียวขนาดนั้น
อืม ครับ เออแต่